ครับสบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ บ่าวหล้าน้อยสิ ตำหมี่ กินตอนบ่ายว่าซั่น สมุน
สวัสดีปลุง
สบายดีป่าลุง
นะสามีพากันเพิ่นพากันเล่นเกม มาม่าเฮานี่
ปิด
ห้าห่อ
หาเกลือไม่หา
เครื่องเฮาก็มีบักนาวบักเลดเอ้ย มะเขือคน ผงนัว ปลาแดก น้ำตาล
โอ้ย
แล้วเราก็ไปตำกันนะพี่น้อง สบายดีพ่อแม่พี่น้อง วันนี้มาตำหมี่ ใส่ปลาแดก อื้อหือ ผงนัว ใส่หลายแซ่บหลาย น้ำตาล หมักนาวเฮา นาวใส่หลายๆเลย วันเอาน้ำให้อ้ายนะ อืม
ได้เดี๋ยวไว้
โนนั่ง แต่ไม่ใช่
น้ำเอ้ย ล้างกระตกนะ เอามามีดำเกลือมีนะ มาตัวน่ะ พอ พอพอพอ
ไปกันนะ เอาอีก ไอ้คน
ล้างกระตกเด้อ ทำใส่กระตก
แกใส่ก่อน กินกับสม นุ่มนะจ๊ะ
ซิมเบิ่งได้รสชาติ ว่าแซ่บแล้วเราก็ใส่บะหม่าลงเลย
เลย
เข้ามาใกล้ๆนะครับ เต็มครกเลย
มาแล้ว
อืม แซ่บ อ้วน มาซิมหมูดูครับ
ฮะ
ซิมหมูดู
เดี๋ยว
เอา ซิมมาซิม ไปดิ
ก่อนเลย
ซิมหมูดู จับ เป็นไรเผ็ดบ่
แซ่บ
แซ่บ แจ๋ว เต็มถาดเลย
นี่ นี่ ว่าว่า น่าจะไม่เห็นนี่นะ นะ จะไม่เห็น
เต็มกระโตกเลยพี่น้อง มามามาพี่น้องหมดจอมาเลย
จะไปใช้ไปเลยในเฮือน
อีร้อยอยู่เทิง
โอ้ย
โมตาได้ค่ะลูก อีร้อยลงมาไหม
ลืมบ่วงเลย
ฮะ
เอาแบบนี้ไปได้แล่มาเลยพลาดเลย
บอกเห็นบอก นะครับบริเวณ อ่ะ ดื้อเอาหนักลงมา
ฮะ เฮ้ยยังไงเลย
นี่เอานี่เอาหัวค่ะ
แจ้งดูบ่
แจง
ไม่ยังสมัครคักแค่
เออ
สวัสดีป้าลุง มากินตำหมี่น้ำอ้ายมัน
แล้วแล้วไทยนาหลุมนะ
น้ำพันไทยซับ มืออื่น
ได้ ได้ กินเลย
หนักมันลง
มาเคาะหน้ามาถอน ผมกดเลยเลย
มันสิบ่หายปะ มันสิบ่หายปะ
บ่ดกซ้ำ
ถ้าผมลงไปบิน เออหาย
ใช่แล้วผมมากินที่ เอ้ยมันตก
พ่อของเขาอยู่กิน หมาไงเด้อ
ใจ
มันว่าหลายเกิด ได้ จะมาขับแกะใหม่
เอาเหรอ แบบเช้าอันจะไปกินอัน เออไปจิบหายอีกแล้ว
หน่อยบ่
ออกข้างล่างเลย ขอเห็นยังเห็นตามเด้อมันว่า <laughs> ตามปุ๊บใส่ออกข้างล่างตายหา
<laughs> มาจะเห็นน้ำได้เลย
เขาก็บอกขอเห็นตามไม่ได้แล้ว
มึงก็มีเยอะเยอะอะไร พอมาเสร็จมาคุณพัด นั่น
กินเลย
เราก็จะอัดไหน
น่าสติมเด้อไปแล้วบ่จะไทย
แล้วหน้าท้องเทิง
ใช้ปล่อยงัวใส่
นี่
เข้าก็ใช้แต่เท่าหลุมนะแล้วเพิ่งเอาไว้ก่อน
ไปงัว
ปล่อยงัว งัว
งัวกับงัวปักหลาย
งัวเพราะว่าหลาย จัดบ่มีอยากให้งัวนะ
ที่เดียวถูกแล้วโถแล้ว
โขกมันก็จะอาดมันได้
โคกบ่มีคนมาที่เรียก
อืม
จังแล้วทางในนี่ เออ
หน้าสมอง
โดย
อืม
แคบคือกันได้นาถ้าบอก
ข้างในกับเขาเห็นหัว
ถ้าหน้าไปแถวไทยแล้วบอกเห็นหัวอัก เขาเดินมันเดินใหญ่ดิ เขาไปเลี้ยงตะกี้ รับ ตื่นมาหางัวบ่เห็น แล้วมันเต็มอยู่หน้า ตะแหวบ่
<laughs> ไป
มันไปกินข้าวเลย แกจะไปเจ้าก็เจ้าไปอยู่
คือจะก็จะอยู่ซิมหาย
อือ
แซ่บอยู่เจ๊
แซ่บ
งัวหกเจ็ดโตว คือว่า คือว่างัวอยู่น้ำกันเบิดเลย มันเราแยกไป
บ่เบิดเป็นไห้สองไห้ถูกบ่
เบิดสามหาย <laughs> กินก็มันกลุ่นกันนะ
เพิ่นเพื่อหานอนตื่นอีก <laughs> บ่อยู่เทิงบ่กินบ่
แบบ
เอาไป มันมาตรงนั้น
คาเกม
เติมเติมอะไรมาทางเดิน ออกมาไง ดูเรื่องหัว
ของเฮาก็ยังอัปเดต
นั่นมาแล้ว
และอะไรบ้างนี่
สี่ชั่วโมงเอ้ยสี่ร้อย
เอาไปเอาไปอีกสูงก็แล้ว
เอาเฮ้ยหาแฟงตัว ให้ตัวกินนะ
เอาไป ตอนเสียบเกิน
เสียบเลย
เพิ่งแล้วได้เมื่อวัน พอแล้วก็กลับ
ท่านไทยสำนะ ท่านจะจะให้เลย
เอ้าระบาวไทยใช้สัมเมื่อวัน ไทยจะไทย
ไทยอันตะกะ
ไม่น่าตัวไหน
ไทยตะกะ
ในดอนในดอนเทียงห่างไหน
สีตา
เดี๋ยวได้มีจะวัน
จังหน่อยก็ลงไก่ได้จังหน่อยเผาไก่ งัวน่ะบ่มีดอกมีแต่ไก่
ไก่ละคร
มาเป็นผูอยู่เลยสาวกว่าโต
ไก่พัด ไก่ไปตัดติดปืนเถอะได้ ไก่ไปไก่แจ้
อืม ทำตัวเดียวนี่จังเอ้ยวะ
อยู่ในป่าเห็นเพิ่น
อืม
นะฮะอยู่
เอาอยู่ร่วมกันบ่ หรือว่ามันอยู่ตัวเดียว
อยู่น้ำกันนั่นแหละ บางเถื่อไปอยู่ตัวเดียว มันก็อยากใส่หัวแล้วเห็น
จะไก่ป่าหรือไก่เขาเรียก
ไก่เจ้าคน มันคิดว่าไก่ป่าหมดแล้วมันคือ
จิบหายอีกแล้วเนาะก็ไปอยู่
ว่า แล้วก็หน้าไปสาวไทยแบบ เห็นแต่ห้อยขวัดห้อยเขี่ย
อืม
บ่เห็นเลย
ไม่ใช่เลยมัน
เก็บจบกระเบิดแล้วพี่น้อง
เกีย
เกลี้ยงมื้อนี้ คลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้เนาะ ขอกล่าวคำว่าสบายดี